สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ Living Life กับผมชาติชายจารุวาที วันนี้เราจะศึกษาพระธรรมเนหะมีย์บทที่ 9 ข้อที่ 9 ถึงข้อที่ 22 ด้วยกันครับ
เนหะมีย์บทที่ 9 ข้อ 9 ถึง 22
และพระองค์ทอดพระเนตรความทุกข์ใจของบรรพบุรุษของข้าพระองค์ทั้งหลายในอียิปต์และทรงฟังเสียงร้องทุกข์ของเขาทั้งหลายที่ทะเลแดง และพระองค์ทรงกระทำหมายสำคัญและการอัศจรรย์สู้ฟาโรห์และข้าราชการทั้งสิ้น และต่อประชาชนทั้งสิ้นแห่งแผ่นดินของฟาโรห์เพราะพระองค์ทรงทราบว่าเขาทั้งหลายได้ประพฤติอย่างหยิ่งยโสต่อบรรพบุรุษของข้าพระองค์ทั้งหลาย และพระนามของพระองค์ก็เลื่องลือไปดังทุกวันนี้ และพระองค์ได้ทรงแยกทะเลต่อหน้าเขาทั้งหลาย พวกเขาจึงเดินไปกลางทะเลบนดินแห้ง และพระองค์ได้ทรงเหวี่ยงผู้ไล่ตามพวกเขาลงในที่ลึก อย่างกับทรงเหวี่ยงหินลงไปในมหาสมุทร ยิ่งกว่านั้น พระองค์ทรงนำพวกเขาในกลางวันด้วยเสาเมฆ และในกลางคืนด้วยเสาเพลิง เพื่อให้แสงแก่เขาในทางที่เขาควรจะไป พระองค์เสด็จลงมาบนภูเขาซีนาย และตรัสกับเขาจากฟ้าสวรรค์ และประทานกฎหมายอันชอบและธรรมบัญญัติที่แท้ กฎเกณฑ์และพระบัญญัติที่ดีแก่เขา และพระองค์ทรงให้เขาทราบถึงวันสะบาโตบริสุทธิ์ของพระองค์ และทรงตราพระบัญญัติ กฎเกณฑ์และธรรมบัญญัติทางโมเสสผู้รับใช้ของพระองค์ พระองค์ประทานอาหารแก่เขาจากฟ้าสวรรค์แก้ความหิว และทรงนำน้ำออกมาจากศิลาให้เขาแก้กระหาย และพระองค์ทรงสั่งให้เขาเข้าไปยึดแผ่นดิน ซึ่งพระองค์ทรงปฏิญาณว่าจะประทานให้เขานั้น แต่เขาทั้งหลายคือบรรพบุรุษของพวกข้าพระองค์ ได้ประพฤติอย่างหยิ่งยโสและแข็งคอของเขาเสีย ไม่ได้เชื่อฟังพระบัญญัติของพระองค์ เขาทั้งหลายปฏิเสธไม่เชื่อฟัง และไม่เอาใจใส่ในการอัศจรรย์ ซึ่งพระองค์ทรงประกอบขึ้นท่ามกลางพวกเขา แต่เขาแข็งคอของเขา และได้แต่งตั้งหัวหน้าเพื่อจะกลับไปสู่ความเป็นทาสของเขาในอียิปต์ แต่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพร้อมที่จะทรงให้อภัย ทรงมีพระคุณและพระกรุณา ทรงพระพิโรธช้า และทรงอุดมด้วยความรักมั่นคง และไม่ได้ทรงละทิ้งพวกเขา แม้ว่าพวกเขาได้สร้างรูปโคหล่อไว้สำหรับตัวและกล่าวว่านี่คือพระเจ้าของเราผู้ทรงนำเราขึ้นมาจากอียิปต์และได้ทำการหมิ่นประมาทอย่างใหญ่หลวง ด้วยพระกรุณาซับซ้อนของพระองค์พระองค์ก็ไม่ได้ทรงละทิ้งเขาในถิ่นทุรกันดารเสาเมฆซึ่งนำเขาในกลางวันไม่ได้พรากจากเขาไป หรือเสาเพลิงในกลางคืนซึ่งให้แสงแก่เขาตามทางซึ่งเขาควรจะไปก็ไม่ได้ขาดไป พระองค์ประทานพระวิญญาณให้สั่งสอนเขา และไม่ได้ทรงยับยั้งมานาของพระองค์เสียจากปากของเขาทั้งหลายและประทานน้ำแก้ความกระหายของเขา พระองค์ทรงเลี้ยงดูเขาทั้งหลายในถิ่นทุรกันดาร40 ปีและเขาไม่ขาดสิ่งใดเลยเสื้อผ้าของเขาไม่ขาดวิ่นและเท้าของเขาไม่ได้บวมและยิ่งกว่านั้นพระองค์ทรงมอบราชอาณาจักรและชนชาติทั้งหลายแก่เขาและทรงจัดสรรให้เขาตามเขตแดนเขาจึงได้ยึดแผ่นดินแห่งซีโหนกษัตริย์แห่งเมืองเฮชโบน และแผ่นดินของโอกกษัตริย์แห่งเมืองบาชาน
ครับเนื้อหาของบทที่ 9 ในวันนี้เนี่ยก็ต่อจากเมื่อวานนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ การที่คนอิสราเอลในเวลานี้เนี่ยเขากำลังจะกระทำพันธสัญญาในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ กับพระเจ้าขณะที่เขากำลังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับพระเจ้าเนี่ยเขาก็ระลึกถึงพระราชกิจของพระองค์ก่อนก็เริ่มตั้งแต่การทรงสร้างมาจนกระทั่งถึงการที่พระองค์ทรง เลือกอับรามแล้วก็เปลี่ยนชื่อให้เป็นอับราฮัมจนกระทั่งในที่สุดลูกหลานของอับราฮัมเนี่ยก็ย้ายถิ่นที่อยู่กันไปอยู่ในประเทศอียิปต์แล้วก็จริงๆแล้วก็ ควรจะไปอยู่แค่ชั่วคราวครับแต่ว่าเขาก็อยู่ต่อไปเรื่อยๆเพราะมันก็อุดมสมบูรณ์ดีนะครับแต่ในที่สุดแล้วพระเจ้าก็ทรงอนุญาตให้เกิดการข่มเหงขึ้นเพื่อในที่สุดเขาจะได้ออกมาจากอียิปต์แล้วก็กลับไปสู่ดินแดนที่พระองค์ทรงสัญญาไว้นะครับพี่น้องครับวันนี้พี่น้องอยู่ในดินแดนของใครครับ บางทีสถานที่ที่มันดูเหมือนจะอุดมสมบูรณ์ สถานที่ที่มันดูเหมือนจะสะดวกสบาย อาจจะไม่ใช่ที่ที่พระเจ้าทรงเรียกให้พี่น้องไปอยู่ ที่ที่พระเจ้าทรงเรียกให้พี่น้องไปอยู่นั้นอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับความอุดมสมบูรณ์หรือความสะดวกสบายอย่างเดียวแต่เกี่ยวข้องกับชีวิตฝ่ายวิญญาณของพี่น้องครับและติดสนิทกับพระเจ้าหรือเปล่า สภาพแวดล้อมที่พี่น้องเลือกในวันนี้เป็นสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมให้ชีวิตฝ่ายวิญญาณติดสนิทเข้มแข็งกับพระเจ้าหรือเปล่า อุปสรรคที่พี่น้องเจอในวันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่พระเจ้าทรงอนุญาตให้เกิดเหมือนที่พระเจ้าทรงอนุญาตให้เกิดอุปสรรคในชีวิตของคนอิสราเอลเพื่อจะทำให้เขารู้ว่านี่ไม่ใช่ดินแดนของพวกเขา การข่มเหงที่เกิดขึ้นทำให้เขารู้สึกอยากจะแสวงหาดินแดนที่พระเจ้าทรงประทานให้อย่างแท้จริงกลับไปสู่ดินแดนที่เขาจะนมัสการพระเจ้าได้อย่างเปิดเผย กลับไปสู่ดินแดนที่เขาจะเป็นคนของพระเจ้าได้อย่างเต็มตัวอย่างเปิดเผย วันนี้พี่น้องอยู่ในสถานการณ์ไหนครับอยู่ในสถานการณ์ที่ ไม่สามารถจะเป็นคนของพระเจ้าได้อย่าง เต็มตัวและเปิดเผยไหม พี่น้องกำลังถูกข่มเหงในแง่ใดแง่หนึ่งไหม อาจจะเป็นไปได้ว่าพระเจ้าทรงเรียกพี่น้องให้ออกมาแล้วก็แม้ว่าจะต้องลำบากแม้ว่าจะต้องเดินทางอพยพเร่ร่อนออกมาจากอียิปต์แต่อย่าอยู่ในอียิปต์ต่อไปครับถ้าอียิปต์นั้นเป็น ดินแดนที่ให้แต่ความสะดวกสบายแต่ไม่ได้ให้ชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้า ขอให้เราออกมาแล้วก็แสวงหาชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้าดีกว่าในดินแดนคานาอันของพระองค์ นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ปรากฏว่า ไม่ว่าในข้อที่12บอกว่า ไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนเนี่ยพระเจ้าก็ทรงนำชีวิตของพวกเขาอยู่ตลอดเวลา พระเจ้าไม่เคยทรงหลับไหลแม้ในเวลากลางคืนที่พวกเรานอนหลับพักสงบเนี่ยพระเจ้าก็ยังทรงมีเสาเพลิงที่จะคอยนำหน้าชีวิตของพวกเราอยู่เหมือนที่ทรงมีเสาเพลิงนำหน้าชีวิตของคนอิสราเอลอยู่นะครับแล้วก็ข้อ13สำคัญมากบอกว่าพระองค์ทรงประทานกฎหมายให้กับพวกเขา นะครับ เราสังเกตเห็นว่าพระเจ้าไม่ได้ประทานกฎหมายให้กับพวกเขา ในขณะที่เขาอยู่ในดินแดนอียิปต์ แล้วบอกว่า จงกระทำตามกฎบัญญัติเหล่านี้ถ้าทำตามสำเร็จและเราจะมาช่วยเจ้าออกจากการเป็นทาสในอียิปต์ไม่ใช่แบบนั้น แต่พระเจ้าทรงมีพระทัยเมตตาและหัวใจของพระองค์ทรงกว้างขวางยิ่งนักถึงขั้นที่เรียกว่าต่อให้ในขณะที่คนอิสราเอลเนี่ยกำลังดื้อดึง ขัดขืนพระบัญญัติของพระองค์ต่อต้านพระองค์ในประเทศอียิปต์เนี่ยพระองค์ก็ช่วยพวกเขาออกมาก่อน แล้วค่อยประทานธรรมบัญญัติให้ทีหลัง อันนั้นเป็นภาพสะท้อนของชีวิตคริสเตียนครับพี่น้อง พระเจ้าไม่ได้บอกเราว่าไปเป็นคนดีมาซะก่อนแล้วเราจะส่งพระบุตรของเราเนี่ยลงไปช่วยเจ้าให้รอดจากความผิดบาปไม่ใช่แบบนั้นแต่พระเยซูคริสต์เสด็จลงมาทั้งๆที่เรายังเป็นคนบาปอยู่พระเจ้าทรงช่วยเราให้มีชีวิตใหม่ทั้งๆที่เรายังอยู่ในความดื้อดึงอยู่แล้วหลังจากนั้นพระองค์จึงค่อยประทานธรรมบัญญัติในการที่เราจะดำเนินชีวิตนี่เป็นข้อพิสูจน์ว่าเราไม่ได้รอดโดยธรรมบัญญัติ แต่ธรรมบัญญัตินั้นไม่ได้ช่วยให้รอดแต่ธรรมบัญญัติคือแนวทางของคน แนวทางในการดำเนินชีวิตของคนที่ได้รับความรอดแล้วต่างหาก นะครับเราไม่ได้รอดโดยธรรมบัญญัติแต่ธรรมบัญญัติเนี่ยเป็นแนวทางของคนที่ได้รอดแล้วจะดำเนินชีวิตตามนั้น เหมือนคนอิสราเอลไม่ได้รับธรรมบัญญัติก่อนแล้วทำตามให้ได้ก่อนแล้วค่อยออกมาจากประเทศอียิปต์ถ้าทำอย่างนั้นมันก็คือศาสนาเราเลยดีๆนี่เองเพราะศาสนาทุกๆศาสนาเนี่ยก็สอนแบบนี้คือทำดีซะก่อนถึงจะได้รับความรอดแต่พระคุณของพระเจ้าเนี่ยตรงกันข้ามคือพระองค์ทรงช่วยให้รอดก่อนแล้วพระองค์จึงทรงประทานบัญญัติให้คือรอดแล้วค่อยทำดี เพราะจริงๆแล้วการทำดี สมมุตินะครับคนอิสราเอลเนี่ยอยู่ในประเทศอียิปต์เนี่ยแล้วมีธรรมบัญญัติเนี่ยทำไงก็ทำได้ไม่เต็มที่หรอกครับเพราะว่าไม่มีอิสรภาพที่จะทำตามธรรมบัญญัติแต่เมื่อเขาออกมาจากความบาปออกมาจากชีวิตเดิมแล้วเนี่ยเขาจึงมีอิสรภาพเต็มที่ในการทำตามธรรมบัญญัติ ฉันใดก็ฉันนั้นนะครับธรรมบัญญัติไม่ได้ช่วยให้เรารอดแต่เมื่อเรารอดแล้วเราจึงค่อยปฏิบัติตามธรรมบัญญัติ เพื่อที่จะสำแดงออกถึงชีวิตของคนที่รอดแล้วนะครับพี่น้องครับวันนี้มีอะไรบ้างที่ พี่น้องควรจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงชีวิตให้สมกับที่เราเป็นคนที่รอดแล้วในพระเยซูคริสต์ให้สมกับที่พระเจ้าจะได้รับพระเกียรติในชีวิตของเราได้มีอะไรบ้างที่เราจะต้องเลิกทำเพื่อให้คนอื่นจะไม่สะดุดในชีวิตของเรามีอะไรบ้างที่เราจะต้องเริ่มทำเพื่อให้คนทั้งหลายได้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของเราให้สมกับที่พระองค์ทรง ไถ่เราให้รอดจากอียิปต์ในฝ่ายวิญญาณคือรอดจากความผิดบาปของเราแล้วเราก็เข้ามาสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญาของพระองค์มีอิสรภาพเต็มที่ในการทำตามพระบัญญัติของพระองค์แล้วขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระบิดาเจ้าข้าพระองค์หลาย ขอบคุณพระองค์สำหรับพระทัยเมตตาของพระองค์ที่มีต่อคนอิสราเอล แม้ว่าพวกเขาจะดื้อดึงแม้พวกเขาจะ ทำผิดต่อพระองค์หลายครั้งหลายคราว แต่พระองค์ก็ยังทรงสัตย์ซื่อต่อพวกเขา พระองค์ไม่เคยยับยั้งมานาประจำวันที่จะมีต่อพวกเขา ท่ามกลางคนที่ดื้อดึงเหล่านั้นเขาก็ยังได้กินมานาเหมือนคนอื่น ท่ามกลางคนที่ดื้อดึงเหล่านั้นก็ยังมีเสาเมฆเสาเพลิงนำชีวิตของพวกเขาอยู่ พระองค์เจ้าข้าขอทรงโปรดอภัยต่อความผิดบาปของพวกข้าพระองค์และอย่าให้พวกข้าพระองค์รู้สึกเมินเฉย อย่าให้พวกข้าพระองค์ได้ใจกับสิ่งที่ดื้อดึงอยู่ ให้ข้าพระองค์รีบกลับใจใหม่ ให้ข้าพระองค์รีบกลับใจใหม่ก่อนที่จะถึงเวลาแห่งการพิพากษานั้น แม้ว่าพวกข้าพระองค์จะดูเหมือนว่ามีชีวิตที่ราบรื่นอยู่มีมานารับประทานอยู่มีชีวิตที่ไปได้เรื่อยๆแต่ขออย่าให้ข้าพระองค์เพิกเฉยและคิดว่าพระองค์ไม่เอาเรื่อง ขอให้ข้าพระองค์รีบกลับมาหาพระองค์กลับมาหาพระองค์ก่อนที่มันจะสายเกินไป อธิษฐานขอการทรงนำจากพระองค์และขอการอภัยโทษจากพระองค์ด้วยกันในเวลานี้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน